วันนี้เราก็จะมีตัวที่เป็นงานวิจัยมีผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะมาโชว์ภายในงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นั่งนั่งอยู่เนี่ยทางพี่ๆสื่อมวลชนหรือว่าทางแขกผู้มีเกียรติเราอาจจะได้กลิ่นหอมๆโชยมาก็ได้นะคะ แอบบอกนิดนึงว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องถือว่าเป็นการสร้างมูลค่า นะคะเป็นการเพิ่มมูลค่านะคะจากที่มีอยู่แล้วให้มีมากยิ่งขึ้นค่ะและในช่วงนี้ค่ะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านแรกเลยค่ะกับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประพลเล็กสุมาจากทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะและอีกหนึ่งท่านนะคะเรียนเชิญค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิติยงวณิชจากทางมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ เรียนเชิญอาจารย์สองท่านสวัสดีอีกครั้งหนึ่งรอบนี้เนี่ยเสียงปรบมือดังลั่นมากๆแสดงว่าอาจารย์สองท่านเนี่ยพกกองเชียร์มาเยอะเลยนะคะวันนี้นะคะก่อนอื่นขออนุญาตให้ทางท่านอาจารย์พูดถึงนิดนึงว่านะคะสำหรับผลงานของเราที่นี้เห็นบอกว่าเป็นการบูรณาการของแท้เลยเหรอคะของแท้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมนะของแท้นี่ของแท้ยังไงนะคะเป็นเรื่องของการบูรณาการยังไงนะคะ
ใช่ครับ คืองานนี้นะครับ จริงๆแล้วเป็นการบูรณาการสามศาสตร์นะครับ ศาสตร์ที่หนึ่งก็คือเป็นศาสตร์ทางด้านวิศวกรรมนะครับ ศาสตร์ที่สองเป็นเรื่องของการออกแบบนะครับ และศาสตร์ที่สามจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
เราบูรณาการทั้งสามศาสตร์นะครับ
ค่ะ
เพื่อลงไปช่วยชุมชนนะครับในการสร้างรายได้นะครับ จริงๆแล้วโครงการวิจัยนี้ครับ เรามีวัตถุประสงค์นะครับในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำ นะครับให้กับพื้นที่นะครับ ซึ่งในพื้นที่เนี่ยครับก็คือ ในพื้นที่เราลงไปพื้นที่แรกเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นชุมชนบ้านลงหวดนะครับอยู่ที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
ค่ะ
เราลงไปทำในเรื่องของเครื่องปั้นดินเผานะครับโดย
ค่ะ
pain point แรกเลยคือปัญหาของชุมชนเลยนะครับก็คือเขามีปัญหาในเรื่องของ เขาขาดองค์ความรู้นะครับ ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ จริงๆแล้วชุมชนดั้งเดิมเนี่ยเขาเป็นชุมชนที่ทำเครื่องปั้นดินเผามานานแล้วครับ มันเริ่มมาจากที่ว่าคนในชุมชนเนี่ยเขาก็มีอาชีพทำไร่ทำนาครับ
อืม
แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีคนชาวจีนเนี่ยเข้าไป เพราะฉะนั้นคนชาวจีนเนี่ยเขาจะมีองค์ความรู้ในเรื่องของการทำเครื่องปั้นดินเผานะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยครับผมเข้าไปคุยกับคนในชุมชนนะครับเขาบอกเลยว่า เนี่ยเมื่อก่อนเขาส่งทีนึงนะครับ เป็นพันๆใบ วันหนึ่งเนี่ยเผาไปพันใบ คนในชุมชนทั้งหมดนะครับทำเครื่องปั้นดินเผาผู้ชายนะครับ
ค่ะ
แบกหามยกเตาเผายกของออกจาก เตาเน้นใช้แรงงาน ผู้หญิงเน้นความสวยงามในเรื่องของการปั้นเรื่องการออกแบบ เด็กๆนี่ก็ต้องมาช่วยงานเบาๆที่สามารถทำได้ คนในชุมชนทั้งหมดครับทำเรื่องเครื่องปั้นดินเผา แต่ต่อมาต่อมานะครับ เครื่องปั้นดินเผาเนี่ยคือเป็นทำกระถางครับ ส่งไปเรื่อยๆไปจนวันหนึ่งคนคนไม่ซื้อ คนไม่ซื้อละอาจจะเป็นเพราะว่าผลิตภัณฑ์ไม่ได้รับการพัฒนากระถางยังไงก็คือกระถางอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เหมือนด้วยมีวัสดุหลายอย่างนะครับที่ที่เกิดขึ้นแล้วก็มาทดแทนทางด้านเซรามิกนะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งก็คือเขายังไม่มีเขายังขาดในเรื่องขององค์ความรู้จะไปพัฒนาเรื่องของผลิตภัณฑ์ในการสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับ
ค่ะ
สองก็คือ เรื่องของรายได้ที่มันถดถอยลงนะครับเมื่อก่อนเตาเผาเขาเนี่ยใหญ่มากเลยนะครับพี่นิติใหญ่แล้วก็แบบ ยาวแบบกว้างมากเลยครับแต่ว่าตอนนี้เนื่องจากว่าคนในชุมชนบางทีส่วนใหญ่เนี่ยเขาเริ่มเขาเริ่มเปลี่ยนอาชีพนะครับแล้วก็เหลือคนแต่ก็ยังมีกลุ่มคนที่สนใจอยู่นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้สูงอายุ นะครับเป็นผู้สูงอายุหมดเลยที่ยังปั้นบางทีก็บอกว่าปั้นแบบนี้ได้ไหมคุณป้าคุณยายอะไรครับบอกปั้นไม่ได้แล้วไม่มีแรง เพราะฉะนั้นจึงต้องแบบมีการนำเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของการอนุรักษ์นะครับแล้วก็นำเสนอเทคนิคใหม่ๆนะครับในการที่จะพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ
ค่ะแสดงว่าคือพูดง่ายๆจริงๆก็คือมีอยู่แล้วแหละแต่พอยุคสมัยเปลี่ยนเราไม่มีการพัฒนาไม่มีการต่อยอดต่างๆก็อาจจะทำให้เขาพูดว่าตลาดมันตันถูกไหมคะตลาดมันตันพอตลาดมันตันเนี่ยพอมันขายไม่ได้ คนรุ่นใหม่ๆก็อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญเราก็ไม่ได้ทำไปทำอย่างอื่นทีนี้เราก็ต้องการอนุรักษ์สิ่งสิ่งนี้เอาไว้นั่นก็คือจริงๆเป็น pain point นะนะคะที่ทำให้เราได้เกิดเป็นตัวงานวิจัยตัวนี้ขึ้นมาและทีนี้ อีกหนึ่งค่ะอีกอีกอาจารย์อีกหนึ่งท่านนะคะทั้งวิศวะทั้งออกแบบทั้งท่องเที่ยว นะคะต้องถามว่าอีกหนึ่งผลงานการวิจัยที่เราทำร่วมกันนี่คืออะไรนะคะอาจารย์คะ
ครับในส่วนของ ผลิตภัณฑ์ที่เราทำตรงนี้เราก็จะมีการบูรณาการวิศวกรรมวัสดุกับทางศิลปะและการออกแบบเข้ามาด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับพอดี ตัวงานสร้างสรรค์ของผมเนี่ยเป็นทำกับทางศิลปินมาก่อน
ค่ะ
ก็เลยมองว่าเอ๊ะเรามีชุมชนที่เป็นท้องถิ่นเนี่ยเราควรที่จะนำงานศิลปะเข้ามาเพื่อยกระดับก็คือเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ชุมชนซึ่งจะเป็นสิ่งที่เอ่อ
อืม
เรียกว่าเลิศมากๆเพราะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นนะแต่ว่าเรามีศิลปะเข้ามาประกอบเรามีวิทยาศาสตร์เข้ามาประยุกต์เข้ามานะครับตรงนี้ครับ
ค่ะ แอบถามนิดนึงได้ไหมคะจริงๆอาจารย์ท่านนี้อยู่ศิลปากรท่านนี้อยู่นครปฐมใช่ไหมคะแล้วมาแบบโคร่วมกันหรือมาทำงานร่วมกันได้ยังไงคะมาเจอกันได้ยังไงคะอาจารย์คะ
อ่าครับผมตั้งแต่ปีห้าเจ็ดก็คือผ่านทุนของวชสร้างสรรค์งานศิลป์อ่าได้มีโอกาสบูรณาการกับอาจารย์ทางศิลปะ
ค่ะ
อาจารย์สุปกาครับ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำมาเรื่อยๆก็คือวิศวะกับศิลปะร่วมกันแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเอ่อผมก็มองว่าด้วยยุทธศาสตร์ของจังหวัดเราควรที่จะมีตัวของเอ่อกลไกบางอย่างที่เป็นรูปธรรมขึ้นมาดังนั้นการที่จะลงพื้นที่ไปที่ชุมชนเนี่ย
ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏทุกที่มีศักยภาพสูงมาก
ค่ะ
และก็มีความสามารถนะครับตรงนี้ก็เลยเข้าไปหาที่ราชภัฏนครปฐมแล้วก็จะมีคณะมนุษยศาสตร์แล้วก็บังเอิญว่าก็ได้คุยหลายๆท่านก็ได้รู้จักอาจารย์ประพล
ค่ะ
ตรงนี้ครับที่เป็นด้านท่องเที่ยวด้วย
อ่า
ครับนี้ครับ
ก็เลยเกิดเป็นเหมือนไอเดียใช่ไหมคะอาจารย์คะเกิดเป็นไอเดียทั้งวิศวะเอยออกแบบเอยท่องเที่ยวบูรณาการเหมือนกับทีมงานของเราในวันนี้ด้วยเลยทำให้ออกมาออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ทีนี้อยากให้อาจารย์ช่วยเล่านิดนึงเห็นด้านหน้าเรามีผลิตภัณฑ์แบบนี้ค่ะมันเป็นการต่อยอดอะไรยังไงบ้างนะคะอาจารย์คะเชิญได้เลยค่ะ
ผมขอเสริมอาจารย์นิติเมื่อกี้นิดนึงนะครับก็คือจริงๆแล้วราชภัฏนครปฐมครับจริงๆเราเป็นมหาวิทยาลัยเชิงพื้นที่นะครับก็มี
ค่ะ ค่ะ
เป้าหมายเพื่อในการพัฒนาท้องถิ่นนะครับแต่ว่าชุมชนในนครปฐมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายนะครับทั้งชุมชนที่ทำในเรื่องของการเลี้ยงกุ้งชุมชนที่จะดังในเรื่องของการเที่ยวเชิงอาหารชุมชนที่
ค่ะ ส้มโอด้วยนะคะ
ใช้ส้มโอการเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับในเรื่องทำน้ำมันนวดส้มโอล่องเรืออะไรเงี้ยก็ก็เคยก็เคยก็เคยทำนะครับซึ่งบริบทนครปฐมนี่มีความแตกต่างกันนะครับแต่ว่าจะมีกลุ่มหนึ่งครับก็คือเป็นกลุ่มในโจทย์วิจัยครั้งนี้ครับซึ่งจะเป็นกลุ่มที่เขาเนี่ยทำในเรื่องของศิลปะหัตถกรรมเซรามิกอย่างที่เรียนแจ้งไปในตอนเริ่มครับคือเป็นชุมชนโรงหวดครับพอได้เจอกับพี่นิติก็เลยลงไปที่ชุมชนนะครับไปคุยกันว่าเขามีปัญหาอะไรบ้างนะครับจริงๆแล้วถ้าพัฒนาทางด้าน
ค่ะ เยอะมาก ค่ะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์อย่างเดียวได้ไหมมันมันก็ได้นะครับพัฒนาด้านท่องเที่ยวอย่างเดียวได้ไหมมันมันก็ได้นะครับออกแบบอย่างเดียวได้ไหมมันมันก็ได้แต่ว่าทีเนี้ยพออะไรที่มันพัฒนาอะไรที่มันไม่ได้บูรณาการและครบวงจรนะบางทีมันมันไม่สามารถที่จะดึงนักท่องเที่ยวหรือดึงผู้ซื้อเข้าไปได้
อ่า
นะครับเราเลยจำเป็นจะต้องบูรณาการศาสตร์ที่จะจะดึงคนเข้าไปครับเพราะฉะนั้นโดยไอเดียแรกเลยก็จำเป็นจะต้องพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ขึ้นมาก่อนนะครับก็เลยจะเป็นพี่นิตินะครับเดี๋ยวขออนุญาตพี่นิติ
ค่ะ
อธิบายผลิตภัณฑ์
ได้ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับเดิมทีเนี่ยเออถ้าเราพูดถึงเซรามิกพื้นฐานจะเป็นดินแดง นะครับก็คือดินเป็นกระถางต้นไม้ใบละยี่สิบบาทแบบนี้นะครับทีนี้ตัวชุมชนเองเนี่ยผมก็เลยมองว่าถ้าเราจะเพิ่มมูลค่าเขาเพิ่มรายได้เขาต้องก้าวกระโดดขึ้นไปก็เลยมีการลงเคลือบนะครับปกติเราเห็นเคลือบตามจานชามถ้วยกาแฟเนี่ยเป็นเคลือบใสธรรมดาเคลือบขาวนะครับซึ่งไม่ค่อยมีมูลค่าเท่าไหร่แต่ว่าพอเรียนว่าทำงานกับศิลปินมานานก็จะมีเคลือบทางศิลปะแท้ๆเลยนะครับเช่นอาจจะเป็นตัวเคลือบอ่า
ค่ะ
floating blue นะครับแบบมีการไหลแล้วก็จะมีเคลือบเด่นก็คือเคลือบดำทองก็คือจะออกเป็นสีทองโดยตัวมันเองระดับหนึ่งไม่ใช่สี ที โอ เอ มาทานะครับอย่าเข้าใจผิดตรงนี้นะครับก็คือตรงเนี้ยจริงๆงานนี้เป็นอ่าเริ่มทีมจากปี หกสิบ ก็คือทุนทางอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยด้วยแล้วก็ต่อยอดมาเป็นงานของนักศึกษาเมื่อเพิ่งไปประกวดงานนวัตกรรมอุดมศึกษาเมื่อสองเดือนที่แล้วได้รางวัลเหรียญทองแดงมาเราจึงนำเคลือบตรงนั้นเนี่ยมาประยุกต์กับชุมชนเลยนะครับซึ่งก็มีปัญหาเยอะเหมือนกันเพราะว่าเราไม่เคยเล่นกับดินแดงมาก่อนนะครับแต่ออกมาปุ๊บก็ด้วยความที่ใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาจับเป็นตัวหลักก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วค่อยมาปรับเรื่องการออกแบบดังนั้นจึงออกมาเป็นเคลือบดำทองซึ่งก็จะเป็นเคลือบที่อ่าเป็นน่าจะเป็นเคลือบเรือธงอีกตัวหนึ่งของของทางอ่าอ่าแลบแล้วก็จะเป็นตัวที่ชูมูลค่าขึ้นมา
ค่ะ
ครับตรงนี้
อืม ดีเลยค่ะเพราะว่าถ้าอาจารย์ไม่พูดว่าเราก็เราก็คิดว่าเป็นสีทั่วไป ที โอ เอ มาทาอะไรแบบนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ไม่ใช่ครับตรงนี้
ไม่ใช่เนาะอาจารย์ค่ะแล้วไอ้เทคโนโลยีตัวเนี้ยค่ะอย่างที่เราเห็นว่าเขามีการไหลลงมาอะไรแบบเนี้ยอันนี้เราใช้วิธีเรื่องของวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยใช่ไหมอาจารย์คะ
ครับ อ่าครับตรงนี้ถ้าเกิดมองเผินๆงานศิลปะมันคือมีเคมี
ค่ะ
ทางวิทยาศาสตร์เข้ามาอยู่แล้วนะครับการเข้าใจกลไกทางวิทยาศาสตร์จะนำไปสู่การออกแบบทางศิลปะที่ไม่ต้องใช้การอลองผิดลองถูกของศิลปินได้มากนักจะทุ่นระยะเวลาไป
ค่ะ ประหยัดทรัพยากร
ครับนี่คือเป็นพื้นฐานเลยของการนำวิทยาศาสตร์มาใช้กับศิลปะรวมถึงนำศิลปะโดยใช้วิทยาศาสตร์เข้าไปเสริมตรงนี้ครับไม่ใช่อันใดอันหนึ่งที่เป็นตัวนำต้องร่วมกันครับ
ค่ะ เป็น ค่ะ เป็นการทำงานร่วมกันทั้งการทำงานด้วยทั้งมหาลัยด้วยเลยด้วยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยอันนี้เป็นเป็นงานต้นแบบใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ
เป็นงานต้นแบบทีนี้เนี่ยแอบคิดไหมคะว่าถ้าปกติยี่สิบบาทล่ะคะอาจารย์กระถางต้นไม้อันหนึ่งทั่วๆไปเราก็ซื้อวันยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบบาทเนาะแล้วแต่ไซส์นะแบบนี้เนี่ยพอจะมีคิดราคาไว้ไหมคะว่าอยากจะเพิ่มมูลค่าจากยี่สิบเป็นเท่าไหร่ดีคะอาจารย์
เออตอนนี้ค่อนข้างตีราคายากนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเคลือบแนวนี้เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นกันที่ขายกัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับแต่ว่าถ้าเกิดอ้างอิงตามราคาตามแพลตฟอร์มต่างๆก็จะขึ้นเป็นหลักร้อยอยู่แล้ว
โอ
ครับตรง้นี้แต่ถ้าเกิดเป็นระดับเอ่อเอ่อบริษัทชั้นนำอย่างเงี้ยก็อาจจะถึงหลักพันถ้าเกิดขึ้นมาเป็นมีความเนียนซึ่งตอนนี้เนี่ยดินแดงเองมีอุปสรรคสำคัญก็คือว่ามันมีพื้นผิวที่ขรุขระเพราะมีกรวดมีทรายอยู่นั้นเรากำลังพัฒนาว่าจะทำให้ดินน่ะมีความเนียนขึ้นเพื่อให้ดูหรูหราพรีเมียมมากขึ้นนั้นเราต้องมองโจทย์ในภาพรวมแล้วก็ดูรสนิยมลูกค้าดูแนวโน้มของตลาดแล้วก็ดูความเป็นไปได้ว่าเราจะทำได้ถึงขั้นไหนแต่ผมเชื่อมั่นว่าด้วยวิทยาศาสตร์เป็นตัวที่ขับเคลื่อนไปเนี่ยมันน่าจะนำไปสู่การพัฒนาที่ที่ตามเป้าหมายที่วางไว้ได้ครับ
ค่ะ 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 ค่ะแสดงว่านอกจากที่เป็นกระถางต้นไม้ อาจจะต้องมีไปทำเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้ด้วยอย่างเช่นแก้วไหมคะอาจารย์คะมีมีมีคิดว่าเป็นแก้วไหมเอ่ยเป็นจานไหมเอ่ยอะไรแบบเนี้ย มีโอกาสไปถึงเวนั้นด้วยไหมคะ
มีครับเราก็จะมีเป็นเป็นแก้วแล้วก็เป็นจานด้วยนะครับตอนนี้ที่ที่ชุมชนแล้วก็มีทั้งการขึ้นรูปที่ขึ้นรูปด้วยมือนะครับด้วยการปั้นนะครับของคนในชุมชนนะครับแล้วก็มีขึ้นรูปด้วยการใส่โมนะครับด้วยการหล่อนะครับก็ก็จริงๆก็สามารถทำได้หลากหลายรูปแบบนะครับแต่ว่าพอเป็นตัวผลิตภัณฑ์แล้วอย่างเงี้ยครับโจทย์ที่เราคุยกันก็คุยกันว่าแล้วพอจะพัฒนาเป็นกิจกรรมท่องเที่ยวครับก็หมายความว่า
อ่า ค่ะ
ชุมชนทำได้ไหมก่อนนะครับตัวผลิตภัณฑ์เนี้ยพอพี่นิติทำแลบเนี่ยแน่นอนครับเครื่องมือครบอุปกรณ์ครบทำออกมาได้แน่นอนแต่ว่าเนื่องจาก
ค่ะ
point เราเป็น point ที่ลงไปเพื่อช่วยเหลือชุมชนครับเพราะฉะนั้นชุมชนจะต้องทำได้ด้วยครับทำได้ด้วยหมายความว่าต้องปั้นขึ้นมาได้
ค่ะ ค่ะ
ต้อง เคลือบได้นะครับก็ก็ลงไปก็คุยกับชุมชนเบื้องต้นก็ก็ทำได้แต่ว่าจะมีให้ดูนะครับทางด้านขวาเนี่ยคือภาพเตาเผานะครับของชุมชนอย่างที่ผมบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยในยุครุ่งเรืองเนี่ยเตามันใหญ่มากนะครับแต่ว่าตอนนี้
ว้าว
สามสิบเมตรนะครับเมื่อก่อนแต่ว่าตอนนี้เหลือเหลือเตาเพียงแค่แค่ไซส์นี้เท่านั้นเองนะครับแล้วก็คนในกลุ่มเนี่ยก็จริงๆมีคนในกลุ่มเดียวมัน ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะครับตอนนี้จริงๆที่เนี่ยเขาเป็นชุมชนท่องเที่ยวนะครับเซรามิกก็เป็นจุดหนึ่งที่เขานำมาเป็นจุดขายนะครับแต่ดูเตาตอนนี้ครับก็คือเหลือเหลือใช้เท่านี้ครับแล้วก็แล้วก็มี
ค่ะ ปรับ ไซส์ประมาณเท่าไหร่นะคะตอนนี้
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับ
ยาวประมาณ สามถึงสี่ เมตร
ครับ
แล้วก็เผาโดยใช้ทางมะพร้าว
ครับ
ธรรมชาติมากเลยนะครับตอนนี้
original มากเลยนะคะ
ครับขนาดลดลงไปสิบเท่าจากยุคที่รุ่งเรืองนะครับเมื่อก่อนเขาก็จะในชุมชนก็จะเผาพร้อมๆกันนะครับที่ผมคุยกับคนในชุมชนแต่ว่าตอนนี้เหมือนแบบว่าคือถ้าเผาไม่ได้ปริมาณนะครับเขาก็ไม่ไม่คุ้มที่จะเผาออกมาด้วยซ้ำไปนะครับจริงๆตรงนี้ในในโครงการนี้เราก็จะลงไปไปช่วยดูในเรื่องของเตาเผาด้วยนะครับก็ให้ชุมชนนี้สามารถจะทำได้นะครับแต่คุยเบื้องต้นแล้วนะครับโดยโดย
ดู
โดยบริบทชุมชนหรือว่าโดยพวกวัสดุอุปกรณ์นะครับก็คือชุมชนสามารถสามารถทำได้นะครับจริงๆในโครงการนี้เรานอกจากการออกแบบที่ขึ้นเห็นมาเป็นรูปแล้วครับจริงเราลงไปท่านอาจารย์นิติก็ช่วยปรับปรุงตั้งแต่สูตรดินเลยนะครับสูตรดินแล้วก็สูตรเคลือบ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสูตรเคลือบเนี่ยนะครับจริงๆแล้วสูตรเคลือบเนี่ยเรามีการใช้ของของเหลือนะครับจากอุตสาหกรรมแก้วก็คือเป็นเป็นกระจกนะครับเป็นกระจกตรงนี้พี่นิติก็เหมือนเอามาช่วยลด
โอ้
ต้นทุนด้วยในการที่เราจะมาทำขึ้นเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ
ก็จะไปลดเรื่องของเวสหรือว่าขยะต่างๆจากอุตสาหกรรมอื่นๆแล้วก็มาเพิ่มมูลค่าของอุตสาหกรรมเราด้วยใช่ไหมคะ
ครับคือจะทำทั้งทีเนี่ยทำให้ครบวงจรตอนนี้กระแสของ บี ซี จี ก็คือ Circular Economy เศรษฐกิจหมุนเวียนมานะครับ
ค่ะ
ทำให้ชุมชนยั่งยืนได้จะต้องลดต้นทุน นะครับต้นทุนของวัตถุดิบที่ว่านั้นบังเอิญว่ารู้จักกับโรงงานแปรรูปกระจกระดับหนึ่งในสามของประเทศอยู่นครปฐมอีกนะครับเขามีของเหลือเป็นเศษกระจกว่าเดือนหนึ่งเป็นสิบตันนะครับเราก็มองว่าเอ้ยถ้าเรานำมาใช้ประยุกต์ใช้เนี่ย
โอ้ ค่ะ
มันจะเยี่ยมมากๆเลยเขาก็เหลือทิ้งไปนะครับนี่ก็เลยเป็นที่มาว่าโครงการเนี่ยก็เลยมีการใช้เศษกระจกที่เขาเหลือทิ้งนำมาใช้คือทั้งหมดที่เห็นอยู่เนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนักที่อยู่บนเคลือบที่ใช้ของเสีย
โอ้โห
ครับจะเหลือทิ้งอันนี้เป็นสิ่งที่เรายังไม่ได้เอ่อไม่ได้ ประชาสัมพันธ์ในในที่บูธนะครับตรงนี้
ค่ะ แต่ว่าก็บนเวทีตรงนี้เราก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วก็
ว่า ใช่ แล้วก็เนี่ยครับที่เป็นเด็กไปได้รางวัลมาก็คือเป็นการใช้เศษกระจกมาเหมือนกันมาประยุกต์เพื่อเป็นทางด้าน
อืม
บี ซี จี ครับตรงนี้ครับ
แบบหมุนเวียนครบวงจรเลยนะคะ
ครับผมอุตสาหกรรมหนึ่งมาใช้กับอีกอุตสาหกรรมหนึ่งแล้วก็อนาคตเนี่ยก็สามารถประยุกต์ใช้ได้กับทางโรงงานผู้ประกอบการอื่นถ้าจะคำนวณเรื่อง carbon footprint อะไรก็ไปต่อได้อีกครับตรงนี้
มันต่อยอดกันได้อะไรได้
ครับ
จริงๆคืออย่างที่บอกว่าเดิมเราเนี่ยคือชาวบ้านนะคะก็มีปัญหาในเรื่อง pain point ก็คือเรื่องของแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอาชีพบางอาชีพก็อาจจะแบบเลือนหายไปถูกต้องไหมคะเราก็เห็นความแบบสำคัญตรงนั้นเราก็หยิบยกขึ้นมาแต่ทีเนี้ยพอทำทั้งทีเนี่ยมันก็ต้องครบวงจรเนี่ยถูกต้องไหมคะคือจะเพิ่มมูลค่าแล้วทำยังไงก็ได้ที่นอกจากจะเป็นการเพิ่มมูลค่าก็ต้องเป็นการดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาในแบบต้องบอกว่าพื้นที่หรือว่าชุมชนนั้นๆด้วยแล้วอย่างเงี้ยนักท่องเที่ยวเองแสดงว่าถ้าสมมติว่าณปัจจุบันเนี่ยนักท่องเที่ยวเองก็มีโอกาสที่จะเข้าไปแบบทำเครื่องปั้นดินเผาเองขึ้นรูปเองอะไรอย่างนี้ได้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับจริงๆในส่วนโครงการวิจัยนี้ครับนอกจากการพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วครับเราทำในเรื่องของเส้นทางการท่องเที่ยวด้วยนะครับซึ่งตัวเส้นทางการท่องเที่ยวครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนึงสำคัญเลยคือเราลงไปพัฒนากิจกรรมท่องเที่ยวนะครับซึ่งกิจกรรมท่องเที่ยวเนี่ยก็อย่างที่บอกครับ
ค่ะ
ในแลบทำได้แน่นอนนะครับในชุมชนก็ต้องทำได้ด้วยเพราะฉะนั้นอีกอันนึงจะดีแค่ไหนถ้าเกิดนักท่องเที่ยวทำได้ด้วยนะทำได้แล้วก็เป็นของที่ระลึกกับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของกิจกรรมดีไซน์ครับที่เนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะสามารถได้ทดลองปั้นนะครับแล้วก็อาจจะเคลือบด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ที่เราเตรียมนะครับที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีการดีไซน์เส้นทางท่องเที่ยวนะครับเนื่องจากโครงการนี้จริงๆแล้วเราทำในภูมิภาคตะวันตกนะครับก็คือจริงๆแล้วเราจะเชื่อมโยงประมาณสี่จังหวัดนะครับคือจะเป็นจังหวัดนครปฐมนะครับในพื้นที่แรกเลยทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นชุมชนโรงหวดนะครับที่เราลงไปที่เนี่ยถ้าเกิดใครอยากปั้นนะครับตอนนี้กิจกรรมท่องเที่ยวเราก็ดีไซน์ว่าทุกคนจะสามารถที่จะลงไปปั้นลงไปขึ้นรูปให้มันเป็นถ้วยชามแก้วตามที่เราดีไซน์เอาไว้ได้นะครับแต่นอกจากนั้นน่ะเรามีแหล่งเรียนรู้แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งซึ่งทางทีมวิจัยเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสามระดับนะครับในการท่องเที่ยวบนพื้นฐานเซรามิกนะครับในภูมิภาคตะวันตกนะครับศิลปะหัตถกรรมเซรามิกนะครับก็จะมีสามระดับระดับที่หนึ่งคือเป็นระดับโรงงาน
ค่ะ อืม ค่ะ
มีเยอะเลยครับทางด้านซ้ายนะครับซ้ายล่างคือที่จังหวัดราชบุรีนะครับจังหวัดราชบุรีเนี่ยมีโรงโอ่งเพียบเลยครับสามารถที่จะไปศึกษาดูงานไปซื้อผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็มีกิจกรรมที่ทดลองปั้นระบายสีมีมีทุกอย่างนะครับถ้าเกิดอยากจะไปเที่ยวในระดับโรงงานนะครับซึ่งมีกลุ่มทัศนศึกษาเนี่ยเดินทางไปที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเพราะเขามีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับจริงๆเราก็มีชุมชนด้วยนะครับอยู่ที่เอ่อที่แก่งส้มแมวครับอันจะเป็นศูนย์ศิลปาชีพนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเซรามิกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นที่ราชบุรีนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็จะเป็นที่เอ่อกาญจนบุรีขอโทษทีครับเมื่อกี้เราบอกในระดับอุตสาหกรรมที่เป็นโรงงานไปแล้วนะครับระดับที่สองนะครับจริงๆก็จะเป็นระดับที่เรียกว่าสตูดิโอนะครับพี่นิติระดับสตูดิโอเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเล็กลงมาจากโรงงานอุตสาหกรรมแต่ว่าจะเป็นสตูดิโอในลักษณะของ เอ่อของศิลปินนะครับส่วนจะเป็นพวกศิลปินที่เขาจะมีการออกแบบดีไซน์ในลักษณะต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นนะถ้าใครอยากคุณอยากมีผลงานชิ้นโบราณเป็นของคุณมีศิลปะเป็นของคุณออกแบบด้วยคุณเนี่ยคุณอาจจะต้องไปท่องเที่ยวในลักษณะเชื่อมโยงกับที่เป็นสตูดิโอของของศิลปินนะครับแล้วก็ระดับที่สามนะครับอันนี้เราให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือเป็นในระดับชุมชนนะครับจริงๆแล้วเราจะเชื่อมโยงชุมชนโรงหวดไปพื้นที่ที่สองนะครับก็คือเป็นหมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีนะครับอันนี้อยู่ที่สมุทรสาครนะครับที่เนี่ยพอเราปั้นที่แล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดคุณชอบลายเบญจรงค์คุณอยากจะไปเขียนลายไทยคุณอยากจะไปเขียนลายจิตรกรรมฝาผนังอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถมีกิจกรรมท่องเที่ยวที่ที่หมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีได้นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่เชื่อมโยงซึ่งตอนนี้ที่หมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีครับ
โอ้
มีทัวร์เข้าไปแล้วนะครับ
โอ้
ซึ่งทัวร์เนี่ยเป็นทัวร์ชาวต่างชาติด้วยนะครับเป็น ชาวต่างชาติเนี่ย เป็นบริษัททัวร์ที่ที่เขามาเนี่ยเข้าไปนั่งระบายสีไปเขียนลายเบญจรงค์นะครับซึ่งตอนแรกผมเข้าไปครั้งแรกเนี่ยผมได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วครับหมู่บ้านเบญจรงค์เข้าไปครั้งแรกแปลกใจมากอุ้ย
ค่ะ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาทำอะไรกันเยอะเลยเห็นเขามานั่งระบายสีผมก็ถามเขาว่าแล้วระบายสีเสร็จเอากลับเลยได้ไหมเนี่ยเขาบอกว่าไม่ไม่ได้ต้องไปเผาก่อนแต่ที่เนี่ยครับเหมือนเขาก็มีความพร้อมว่าเดี๋ยวเขาเผาให้ด้วยเผาเสร็จ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไปไหนไปเที่ยวเชียงใหม่ต่อเขาส่งไปให้ที่เชียงใหม่เลยตามแบบว่ามีแพ็กเกจบริษัททัวร์จัดการให้เรียบร้อยซึ่งตอนนี้มีบริษัททัวร์ครับที่ที่ อยู่ในพื้นที่นะครับก็คือทำเรื่องการท่องเที่ยวในลักษณะของการดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาเพื่อเรียนรู้ในเรื่องเครื่องปั้นดินเผาที่เป็นศิลปะของไทยการเขียนลายเบญจรงค์ต่างๆครับก็นี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่สองที่ไปเชื่อมโยงกับที่สมุทรสาครนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งครับเป็นกลุ่มที่สามกลุ่มสุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็นกลุ่มที่เอ่อกลุ่มเยาวชนนะครับบ้านหนองบัวนะครับอันนี้จะเป็นอยู่ที่เมืองกาญแถวด่านมะขามเตี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่นี่ก็เป็นการรวมกลุ่มเหมือนกันแต่ที่นี่จะเน้นในเรื่องของกลุ่มที่เป็นกลุ่มเยาวชนนะครับจริงๆแล้วการรวมกลุ่มของที่นี่เขามีเป้าหมายอยากจะสร้างอาชีพเสริมหรือว่าช่วยลดรายได้ไอ้ช่วยกับช่วยลดรายจ่ายนะครับเพิ่มรายได้นะครับให้กับผู้ปกครองและคนในชุมชนนะครับก็จะเป็นการรวมที่แบบมีการถ่ายทอดองค์ความรู้สอนให้กับเด็กที่จะมาร่วมเขียนลายร่วมขึ้นรูปเรื่องการทำพวกผลิตภัณฑ์เซรามิกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เราสามารถที่จะใครไปเที่ยวเมืองกาญถ้าเกิดเราอยากจะไปดูในเรื่องของศิลปะหัตถกรรมเซรามิกก็ก็ลงไปได้อย่างล่าสุดผมเข้าไปในพื้นที่กับพี่นิตินะครับเขาก็มีการดีไซน์ที่เป็นเป็นหม้อเขาเรียกครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ เพิ่มรายได้ ค่ะ ค่ะ
โถข้าวเป็นรูปปลายี่สกอะไรอย่างเงี้ยครับที่เป็นการออกแบบจากจากของดีประจำจังหวัดอัตลักษณ์ประจำจังหวัดนะครับ
อ่า ใช่เพราะว่าเมืองกาญเนี่ยรู้สึกว่าเอ่อปลายี่สกเนี่ยเป็นเหมือนสัญลักษณ์เป็นเหมือนของดีของเมืองกาญนะคะอืมทีนี้เอ่ออาจารย์ขาแอบเห็นด้านหน้าเป็นรูปดอกไม้ อันเนี้ยที่อาจารย์เราคุยกันมีกลิ่นหอมด้วยถูกไหมคะอาจารย์ อันนี้คืออะไรยังไงนะคะอาจารย์คะ
ครับตอนนี้เนี่ยอย่างที่ท่านพิธีกรบอกไปว่ามีของตกแต่งและมีจานชามอะไรพวกนี้จานชามก็เป็นอีกต้นแบบหนึ่งที่เราไม่ได้เอามาตรงนี้นะครับคือปัจจุบันเนี่ยเราจะกินจิ้มจุ่มกันก็คือมีหม้อดินมีจานแต่ว่าเอ่อถ้าจะเพิ่มมูลค่าขึ้นเนี่ยก็จะต้องมีการน่าจะเผาเคลือบให้ขึ้นแต่ว่าก็มองว่าอีกอ่าถ้าจะอัพระดับก็คือเพิ่มมูลค่าขึ้นอีกเราจะสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาให้เขาเลยนะครับก็คือจากการเอ่อสอบถามกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็คือตัวมันจะมีสิ่งสิ่งที่เรียกว่า
ค่ะ
aroma diffuser ก็คือตัวปลดปล่อยน้ำหอมปกติเราจะเป็นน้ำแล้วก็มีพ่นควันขึ้นมานะครับแต่ตอนนี้เราจะใช้เซรามิกซึ่งเป็นดินแดงท้องถิ่นแล้วก็มีความเป็นรูพรุนอยู่ในตัวแล้วก็มีการหยดน้ำหอมลงไปและน้ำหอมค่อยๆปล่อยกลิ่นออกมาตามระยะเวลาไปนะครับซึ่งกลุ่มลูกค้า
ค่ะ
market ตอนนี้จะเป็นพวกสปาหรือว่าจะเป็นปราณบุรีหรือจะเป็นพวก aroma เอ่อ company พวกนี้นะครับตรงนี้ครับ
ค่ะเป็นเหมือนการต่อยอดอีกทีหนึ่ง
อ่าใช่จริงๆตอนนี้มีวาระแฝงอยู่ก็คือว่ามันเกิดจากการปั้น ที่ทำด้วยมือล้วนๆจะมีลายนิ้วมือของคุณป้ากับผมอยู่ในนี้นะครับ <laughs> แล้วก็พอปั้นปุ๊บเนี่ยการฝึกไม่ค่อยยากนักด้วยดินลักษณะดินที่ถูกพัฒนามาให้ปั้นง่าย
ค่ะ
เรามองว่าเยาวชนในชุมชน ที่เพิกเฉยต่อ ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนเนี่ยถ้าเกิดเขาเห็นว่าเขาทำแล้วมีรายได้เสริมในช่วงเสาร์อาทิตย์ เขาน่าที่จะมารวมกลุ่มกันได้เพราะฉะนั้นระยะยาวเองเนี่ยจากรุ่นตอนนี้เป็นคุณป้าหกสิบขึ้นไม่มีผู้สืบทอด
ค่ะ
เยาวชนจะเข้ามาตรงนี้เราหวังว่าเป็นเช่นนั้นจะไม่ให้มันสูญหายออกจากชุมชนนี้ไปครับ เพราะว่าชุมชนบ้านหวดเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นด่านเกวียน มาก่อนคือใหญ่ระดับนั้นแต่ว่าค่อยๆสูญหายไปครับ
ก็เป็นเหมือนกัน อันนี้จริงๆต้องบอกว่าตรงตามคอนเซ็ปต์รอบนี้นะคะ นั่นคือในเรื่องของการบูรณาการเรื่องของทั้งความรู้ บูรณาการทั้งในเรื่องของการทำงานจากทั้งสองมหาลัยเข้าไว้ด้วยกัน ยากไหมคะการจับมือทำงานร่วมกันกับทางสองมหาลัย หรือว่าการทำงานที่ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะแบบเอ่อนอกจากสองมหาลัยแล้วเนี่ยมันเป็นการทำงานร่วมกันกับทางสองหน่วยงานสองฝ่ายเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
คือจริงๆผมเจอพี่นิติผมก็คลิกแล้วนะเพราะว่าเรื่องของการทำงานเนี่ยเขาเป๊ะมากแล้วก็เรื่องจริงๆเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเคลือบอยู่แล้วนะครับจริงๆเรื่องการสร้างมูลค่าเพิ่มเนี่ยผมก็พอเราเจอจริงๆมันตั้งมาจากโจทย์วิจัยก่อนนะครับว่าเราจะต้องไปแก้ปัญหาเรื่องอะไรบ้างนะแล้วเราจะต้องใช้อาจารย์ศาสตร์ไหนบ้างครับจริงๆแล้วนอกจากสองหน่วยงานที่ที่เป็นระหว่างมหาวิทยาลัยครับจริงๆรูปแรกๆครับจริงๆแล้วก็จะมีหน่วยงานจังหวัดนะครับที่เข้ามาร่วมด้วยนะครับก็จะเป็น
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
partner ที่เขาดูแลในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่อย่างเช่นพัฒนาชุมชน
ค่ะ
ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะครับหรือแม้แต่ททท.สำนักงานราชบุรีที่เขาดูพื้นที่นครปฐมด้วยครับเครือข่ายเราเนี่ยครับจริงๆแล้วเป็นเครือข่ายที่สำคัญครับที่จะลงไปพัฒนาพื้นที่ถ้าผมทำกันเองสองมหาวิทยาลัยครับหรือว่าทำกันเองแค่สองคนเนี่ยบางทีมัน มันพลังหรือว่าในการประชาสัมพันธ์พลังในการที่จะไปดึงดูดเนี่ยมันมันไม่เข้มแข็งพอนะครับจริงๆแล้วอ่ะเรามีความร่วมมือกับทางภาคจังหวัดด้วยนะครับ
ค่ะ
พัฒนาชุมชนเนี่ยเราไปเนี่ยเขามาทุกครั้ง เพราะว่าเขาจะรู้พื้นที่เป็นอย่างดีเขาเข้ากับคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีเขารู้ว่าชุมชนมีอะไรบ้างเป็นอย่างดีจริงๆแล้วเราก็เราก็รู้นะครับแต่ว่าพอเราเป็นการทำงานร่วมกันและบูรณาการหลายๆฝ่ายครับมันมันช่วยเหลือได้คนละด้าน
มันง่ายขึ้น
อย่างพิติด้านวิทยาศาสตร์ด้านวิศวกรรมนะครับอย่างผมด้านการท่องเที่ยว
ค่ะ
แล้วก็มีทางด้านชุมชนมีท่องเที่ยวด้านการประชาสัมพันธ์มีทททเนี่ยพอมันมีหลายๆส่วนที่จะมาเข้าช่วยช่วยร่วมกันนะครับมันก็จะทำให้งานมันมีประสิทธิภาพแล้วมันก็ ชุมชนก็จะได้ประโยชน์อย่างแท้จริงครับเพราะมันสามารถเกิดได้จริงๆนะครับ
ค่ะทีนี้ คำถามสุดท้ายนะคะเหมือนนางงามกันเลยนะ <laughs> คำถามสุดท้ายอยากให้ทางอาจารย์สองท่านเนี่ยมีฝากอะไรทิ้งท้ายเกี่ยวกับเรื่องของผลงานการวิจัยตรงนี้ไว้ด้วยไหมคะเชิญได้เลยค่ะ
ครับก็จริงๆสำหรับงานนี้นะครับจริงๆวัตถุประสงค์ของเราอะครับจริงๆก็เพื่อลดความเหลื่อมล้ำนะครับที่จะลงไปช่วยให้ชุมชนเนี่ยสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนนะครับจริงๆเรามีทั้งมิติผลิตภัณฑ์และการท่องเที่ยวด้วยนะครับจริงๆแล้วมีโอกาสตรงนี้ที่เป็นเวทีที่มีขอบคุณสื่อทุกท่านนะครับก็จริงๆจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับว่าเดี๋ยวเรากำลังจะทำการท่องเที่ยวที่ชุมชนโรงหวดนะครับอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งทุกท่านเข้าไปก็สามารถที่จะไปจับจ่ายซื้อผลิตภัณฑ์ได้นะครับนอกจากนั้นน่ะสามารถที่จะลงไปปั้นเองนะครับหรือว่าต้องการสีเคลือบแบบไหนก็ลงสามารถที่จะไปทำได้นะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับลงไปเที่ยวนะครับในรูปแบบการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับก็ขอบคุณครับผม
เอออยากจะฝากไว้ก็คือว่าการทำงานวิจัยอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าต้องการผลกระทบที่สูง Impact สูงควรจะมีการบูรณาการหลายศาสตร์ แต่สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ยากตัวผมเองเนี่ยเริ่มทำกับทางศิลปินเนี่ย ใช้เวลาหลายปีในการให้ความคุ้นเคยกับเขากว่าแล้วก็เป็นการที่คนละบุคลิกกัน ตอนที่มาเจออาจารย์ประพลก็คิดว่าเอ๊ะทางสังคมอาจจะคุยกับเรารู้เรื่องไหมแต่ท้ายสุดเราต้องปรับจูนให้เข้ากันพอเข้ากันแล้วเนี่ยงานที่เราจะทำร่วมกันมันสามารถที่จะไปต่อเนื่องกันคุยภาษาเดียวกันภาษากลางได้นะครับรวมถึงการที่มีภาคีอย่างที่ท่านอาจารย์ประพลบอกคือจังหวัดเข้ามาร่วมแล้วก็ทางผมก็จะมีสมาคมเซรามิกไทย สมาคมเครื่องเคลือบราชบุรีที่จะคอยมา support เราเป็นลมใต้ปีกตรงนี้ด้วยคือมีผู้เชี่ยวชาญ ดังนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญว่าเราจะต้องอาศัยตัวของหน่วยงานและภาคีต่างๆเข้ามาช่วยเราตรงนี้แต่ ทั้งหมดทั้งมวลเลยเนี่ยต้องมีจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นคือการเกิดนิวเคลียสคือคือโครงการนี้เกิดแล้วนะครับแล้วก็หวังว่าเราจะน่าจะขยายผลไปสู่พื้นที่อื่นๆในประเทศไทยนะครับผ่านภาคีเครือข่ายได้มากขึ้นแล้วก็รวบรวมให้ คนทางด้านเซรามิกหัตถกรรมเครื่องเคลือบดินเผาเนี่ยเข้ามารวมเป็นกลุ่มก้อนและนำไปสู่การที่ยกระดับขึ้นมาเพราะปัจจุบันเนี่ยอุตสาหกรรมเซรามิกที่เป็น เอส เอ็ม อี ค่อนข้างที่จะ ได้รับผลกระทบอย่างที่ทุกท่านทราบเช่นชามตราไก่กรณีนั้นนะครับดังนั้นเราจะทำช่วยเหลือได้เนี่ยยกระดับขึ้นมาต้องใช้ ทำน้อยขายมากนะครับเพิ่มมูลค่าให้พุ่งกระฉูดขึ้นไปทำสิ่งที่คนจะทำเลียนแบบเราทำได้ยาก ถึงเขาจะเลียนแบบเราเขาต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าจะเลียนแบบได้ถึงตอนนั้นเราจะเสร็จขึ้นอีกละนั้น S curve คำนี้ S curve สำคัญมากนะครับว่าเราทำอย่างไรให้ S curve เรามีตลอดเวลานั้นแผนปฏิบัติการจะต้องมีและสั้นกลางและยาวไป ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณความรู้ดีๆทำน้อยได้มากค่ะ จริงๆนำไปใช้ได้กับทุกๆ ต้องบอกว่าอุตสาหกรรมณปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะคะ ไม่ได้เพียงแค่ในเรื่องของผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับด้านนี้เท่านั้น ซึ่งก็เป็นยุคที่ต้องบอกว่าหลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรหลายๆภาคส่วนอาจจะต้องมีการปรับตัวมากยิ่งขึ้นกับหลายๆสิ่งที่ถูกนำเข้ามาจากต่างประเทศต่างๆ พวกเราคนไทยอาจจะต้องช่วยกันแล้วก็เรื่องของการเพิ่มมูลค่าต่างๆ น่าจะตอบโจทย์ แล้วก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นทางรอดสำหรับพวกเราคนไทยด้วย วันนี้ขอบคุณนะคะ ท่านอาจารย์ทั้งสองท่านมากๆนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็มาแชร์ผลงานการวิจัย